หยุดจ่าย สี่พัน ค่า member ทุกเดือนทิ้ง แล้วมาจ่ายแบบนี้ดีกว่าไหม ฟิตเนสที่กล้าการันตีได้เลยว่าเล่นครบทุกส่วน พื้นที่โปร่งโล่งสบาย ที่สำคัญไม่ต้องเดินทางไม่ต้องเสียค่า member เนี่ยแค่มีเครื่องนี้ก็เล่นได้ครบทุกส่วนแล้วครับ อย่างเพิร์ทเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งเลยนะครับ ที่ออกกำลังกายเนี่ยหกวันต่อสัปดาห์เลย อก ไหล่ หลัง แขน ขา หน้าท้อง คือเล่นครบทุกส่วน แล้วที่เนี่ยอุปกรณ์เขาก็มีให้ครบเหมือนกันครับ ออกกำลังกายเสร็จไม่ต้องห่วงนะ เพราะที่เนี่ยซาวน่าก็ฟรี จ่ายใน สี่พัน ไม่ต้องบวกเพิ่มแล้วนะ และใช่ครับที่เพิร์ทพูดมาทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของคอนโดนั่นเอง นอกจากฟิตเนสที่มีครบแล้วส่วนกลางเขาก็จัดเต็มให้เหมือนกัน
ส่วน
อันนี้เพิร์ทชอบมากเลยทุกคนเป็นแบบห้องสตูดิโอเอาไว้ให้ไลฟ์สด มีโต๊ะสนุก ตู้เกมแบบนี้เล่นฟรีทั้งหมดเลยนะครับ และที่พีคไปกว่านั้นเราสามารถ cardio ได้ด้วยการว่ายน้ำได้เลย เพราะที่เนี่ยสระเขายาวมาก ว่ายไปกลับบอกเลยเหนื่อยแน่นอนเขาเป็นระบบน้ำเกลือด้วยนะ
สระ
ปลอดภัยหายห่วง ตอนนี้ใครกำลังมองหาฟิตเนสเพิร์ทว่ามาที่เนี่ยสบายกว่าเยอะเลยครับ เปรียบง่ายๆ เหมือนเราจ่ายค่า member แต่ได้เป็นเจ้าของคอนโดไปด้วย และที่เพิร์ทพูดมาทั้งหมดอยู่ที่ cerocco บางนา สามสิบหก คอนโดที่เหมาะกับสายกล้ามแบบเรา สนใจโทรเลย หนึ่งหนึ่งเจ็ดสอง กด สามหก